จำในกรณีคดีของ วันเฉลิมได้ไหมครับที่ถูกอุ้มฆ่า ที่เพื่อนบ้าน นะครับคือเรื่องนี้นะครับ ผมขอย้ำนะครับว่าไม่เกี่ยวกับ เบื้องบนนะครับไม่เกี่ยวครับ ผมสืบรู้แน่ชัดได้แล้วครับว่าคนที่เป็นคนสั่งอุ้มวันเฉลิมนะครับก็คือไอ้ประยุทธ์ หรือไอ้รัฐบาลชุดนี้นะครับทั้งชุด นะครับสาเหตุอะไรทำไมผมถึงออกมาพูดแบบนี้แล้วทำไมถึงจะให้ท่านได้เอาไปคิดไตร่ตรองว่าจริงหรือไม่จริง คือมันมีอยู่ในกรณีหนึ่งครับ ที่ไอ้เหล่นะครับกูก็อยากจะร่วมกันว่ามันเข้ามาเป็นนายกนะครับแล้วมันร่างกฎหมายนะครับไม่ให้มีการตรวจสอบทรัพย์สินของมันนะครับหรือไม่ให้ตรวจสอบการเงินของมันนะครับแต่วันนี้นะครับเราอยากถามว่า ไอ้การที่ วันเฉลิมออกมาแฉเรื่องเกี่ยวกับ ไอ้เหล่นี่แหละครับ นะครับ ที่มันนะครับ เอาเงินจากไหนมาทั้งหมด 1.9805 คิดจำนวนแล้วว่าเป็นเงินเท่าไหร่ครับโอนไปให้ลูกสาวมัน และทายาทมันนะครับให้กับไอ้อภิรักษ์ และอยากรู้ว่าไอ้ประยุทธ์เข้า อย่างนายกโจรอ่ะเงินเดือนเต็มที่อ่ะนะครับกูให้แค่เต็มที่นะแค่100,000หรือ200,000แต่นี่นะครับผมปรากฏนะครับ วันเฉลิมนะครับได้ไปขุดคุยมาหมดทุกอย่างครับว่าไอ้เลนี่แหละครับ เป็นคนไปยึดที่เขามาแล้วก็เอาที่ไปขายให้กับนายทุน นะครับ จึงเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ วันเฉลิมเนี่ยถูกอุ้มฆ่าโดยฝีมือรัฐบาลชุดนี้เปื้อนเลือด คือว่าฆาตกรต่อเนื่อง นี่แหละคือเหตุผลที่ผมต้องออกมาพูดแล้วก็ โกงเงินภาษีประชาชนแม้แต่ค่าไฟที่ผ่านมาเห็นไหมพี่น้องตอนช่วงโควิดอ่ะมันมีการนะครับมีคนออกมาแฉแล้วครับว่ามีการโกงแบบเห็นเห็น ไหมครับโกงไปเพื่ออะไรครับนี่คือ รัฐบาลที่โกงยิ่งกว่ากล่าวหายิ่งลักษณ์อีก นี่คือนะครับผมกล้ากล่าวหาไอ้เหล่ตรงนี้ได้เลยว่ามันเป็นฆาตกรต่อเนื่องแล้วไอ้เจ้าที่ตำรวจที่มึงรับใช้เผด็จการนะครับเงียบกริบหมด นะครับคือวันนี้เราอยากให้พี่น้องที่ถูกอุ้มฆ่าหายและถูกทำร้ายไม่ว่าเป็นคดีจ่านิวคดีของแหวนหรือว่าคดีของไผ่ที่ถูกไอ้รัฐบาลชุดนี้เข้ามาตั้งแต่แรกนะครับ ยัดข้อหาให้เขา นะครับ นี่คือความยุติธรรมแล้วที่นะครับที่มันไม่เป็นธรรมและมันเหลื่อมล้ำที่สุด วันนี้ประชาชนทุกคนจะต้องรับรู้เรื่องนี้นะครับใครก็ตามนะครับที่ไม่รับรู้ก็ต้องรับรู้ว่า ไอ้เหล่ครับโกงเงินภาษีประชาชนไปเกือบ ล้านกว่าแล้วครับ ครอบครัวมันรวยขึ้นทายาทมันรวยขึ้นเห็นไหมที่มีโลกโซเชียลเข้ามาแฉมานะครับลูกเขยมันมีรถเบนซ์บ้านมันรวยหมด แล้วเอาเงินมาจากไหนครับ ถ้าไม่โกงเอาเงินมาจากไหน พอวันเฉลิมจะมาออกมาแฉมันก็เลยสั่ง เอาเงินของภาษีประชาชนอ่ะไปจ้างคนอุ้ม นะครับ แม้แต่เงินภาษีประชาชนมันก็ไปจำ กล้วยหรือว่าซื้อสสมาได้เลย นี่คือรัฐบาลที่นะครับ ที่ผลาญเงินภาษีประชาชน นะ แล้วแถมยังไม่มี ความรับผิดชอบในสิ่งที่แม่งทำไว้กับประชาชนจนวันนี้นะครับ พี่น้องประชาชนนะที่ตามหาลูกไอเหล่วันนี้ไอเหล่มันก็เคยออกมาพูดแล้วว่าอย่าไปคุกคามลูกมันแล้วกูถามมึงหน่อย ตอนที่มึงส่งไอ้เจ้าที่ตำรวจที่เหี้ยพวกนี้ ไปคุกคามเขาล่ะนะครับ ฮะวันนี้เป็นไงล่ะวันนี้โลกโซเชียลเขาติดแท็กมึงเลยลูกมึงอ่ะ ไปไหนไม่พ้นอยู่แล้วนะครับเพราะตอนนั้นครับ นะครับ ทุกวันนี้มึงก็จะส่งตำรวจคุกคามเพราะฉะนั้น นักศึกษาทุกคนหรือใครก็ตาม นะครับที่โดนคุกคามนะข้าพี่น้องนะครับถ่ายรูปหน้ามันไว้ก็ถ่ายได้ถ่ายเลยครับ นะครับแล้วขอดูบัตรประชาชนมันหน่อย นะครับแล้วเราเอาคืน เราอยากรู้แล้วว่าถ้าเราไปคุกคามไอ้ที่ตำรวจพวกนี้มั่ง ถึงลูกถึงแม่มันถึงครอบครัวมันอะมันจะมีความรู้สึกยังไง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องอย่ายอม วันนี้ไม้ก็ถูกไป ธัญบุรีครับแต่ผมเชื่อได้ว่าสสพรรคก้าวไกลน่าจะช่วยเหลือการ ประกันตัวออกมากูแปลกใจอยู่อย่างเดียวนะแม่งจับแค่คนเดียวแต่ขึ้นชุมนุมตั้งกี่คนชุมนุมกันเป็น นี่คือการเลือกปฏิบัติอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นพี่น้องเอาไปคิดว่าไอ้เหล่เข้ามานะครับ มีแต่ความชิบหายลงมีแต่เหี้ยลงเลวลงกว่าเดิมครับเพื่อเศรษฐกิจไม่ฟื้นวันนี้ผมก็ได้ไปเดินอยู่ห้างหนึ่ง คือตึกนะครับตึกคอมครับ บางพื้นที่เลิกขายเลยครับเพราะไปไม่ได้ นะครับ ประเทศมึงบอกไม่เปิดแต่ดัน มันใช่เวลาสื่อมึงไหม เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำอยู่คือการผลาญเงินภาษีประชาชน นะครับ แล้วไอ้โพยที่มึงออกมาเป็นโพยว่าประชาชนอ่ะอยากได้เดือนนั้นก็คือโพยของไอ้นันชั่น ไอ้นันชั่นคือนี่คือนันชั่นที่แบบอวยไอ้รัฐบาลชุดนี้มากที่สุดแล้วแม่งเป็นนันชั่นที่สลิ่มครับสมควรแล้วที่สินค้ามันแบน ไอ้โจนูโวช่างแม่งเลยครับคือเราไม่ใส่ใจอยู่แล้วนะครับเพราะวันนี้ประชาชนเขาไม่เอาเดินดำน้ำเยอะมากมันจับโพยเองหมดเลยแต่ว่าประชาชนเอา นะครับ ไอ้เหล่ากองทัพเรือมันก็ออกมานั่งแถลงข่าวว่า นะครับแต่แถลงข่าวผิดที่ผิดทางหรือเปล่า คนละเรื่องผมดูข่าวแล้วกันเรื่องข้าว G2T น่ะนะมันเป็นประโยชน์กับประชาชนเขาเอาเงินมาให้กับประชาชนคืนให้กับประชาชนคืนให้กับชาวนาแต่เรือดำน้ำมีอะไรมั่งที่ได้ประโยชน์ เหล่ากองทัพก็ต้องเสียค่าจอดอีกเป็นหมื่นๆล้าน ไอสัตว์พูดมันได้ยังไงว่า นะครับว่าจะทำให้เศรษฐกิจเติบโตตรงไหน นะครับ พวกท่านลองไปดูหน้าเฟซผมแล้วกันว่าในหลวงร.9เคยพูดแล้วนะครับว่าเรือดำน้ำไม่จำเป็นต้องซื้อมาเลยแต่ไอ้พวกที่นี่ซื้อ คือผ่านเงินภาษีประชาชนนะครับวันนี้เราต้องออกมาต่อต้านอย่างให้ถึงที่สุดครับอย่าให้มันเอาเงินภาษีประชาชนไปผ่านแบบนี้อีก พวกมึงพูดได้พวกมึงใหญ่เงินภาษีประชาชนและมึงถามประชาชนที่ยังว่าเขาจะให้มึงซื้อไหมตั้งแต่ไอเด็กเข้ามานะซื้อเรือดำน้ำเรือดำแรกก็ยังเป็นหนี้เขาอยู่แล้วเรือที่มันทิ้งอ่ะ ให้ เราซ่อมได้สามารถเอามาซ่อมได้แล้วก็สามารถใช้งานได้แต่แม่งไม่ซ่อมแม่งเอาไปทิ้ง เห็นไหมผังเงินภาษีประชาชนแล้ววันนี้ไอ้รัฐบาลชุดนี้นะครับไอ้เลไอ้ประวิตรไอ้อนุพงศ์ ไอ้มีชัยไอ้วิษณุทรัพย์สินรวยขึ้น รวยจากไหนรวยกันจากโกงเงินภาษีประชาชนเลยครับแม้แต่ค่าไฟมันก็ยังโกง วันนี้พี่น้อง หยุดเถอะครับหยุดนะครับหยุดกลัวก้าวออกมาเถอะครับวันนี้นะครับปัญหาสังคมไทยคือวันนี้พ่อค้าแม่ค้านะครับไม่สามารถขายของได้เลย เซ้งขายเพียบ นะครับสิ่ง ที่ผมเคยพูดแล้วครับวันนี้ไอ้ประยุทธ์นะครับ มันต้องโดนฟ้องร้องกับ ด้วยครับจากประชาชนที่หาเช้ากินค่ำโดยเฉพาะผู้กลางคืนผับบาร์ทั่วประเทศต้องเรียกร้องแล้วฟ้องร้อง จากไอ้นายกโจรตัวนี้หรือว่าฟ้องไอ้ผู้ว่ากะนายอำเภอหรือว่าไอ้ฝ่ายปกครองที่มันสั่งปิดเขาจนทุกวันนี้เขาไม่มีเงินจะแดกกันอยู่แล้ว นะ มึงกดหัวได้มึงกดไป เดี๋ยวมึงก็จะรู้ว่านะครับแรงประชาชนเป็นยังไง นะครับ แล้วมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องไอ้สีเอาอีกแล้ว ไอ้สีเสือกแม่งทุกเรื่องเสือกแบบไม่มี คือกูถามแต่ว่าเด็กชู3 นิ้วกูถามแต่ว่าเด็กไปด่าใครหรือเปล่า ไอ้เฮียนี่กูอยากบอกตัวว่าถ้าใครมีเงินนะให้กูไปกรุงเทพหน่อยเถอะ กูบอกตัวว่าถ้ากูต่อยหน้ามันแล้วกูยอมเสียค่าปรับ500แล้วกูเอา ไอ้นี่เสือกทุกเรื่องเห็นไหมอะไรเป็นข่าวน่ะเสือกหมด นะครับ ไม่เป็นเด็กชู3 นิ้วเจ้าที่ไปคุกคามไม่พอยังเจอไอ้เหี้ยที่ไปแจ้งความตำรวจที่รับ แจ้งความมานะครับกูถือว่าบ้าตามมัน นะ เสือกกูถามนะองค์กรนี่ใครจ้างมันขึ้นมาวะ นะ ไอ้สีเนี่ยนะ ไอ้นายส้นตีนเนี่ยเสือกแม่งทุกเรื่องแต่ไม่เป็นที่ ฉะนั้นใครเจอที่ไหนกระทืบแม่งเลยนะครับวันนี้มันไปแจ้งความคำรู้ว่าที่เป็นเฟซสองเฟซไม่รู้ใครครับไอ้นี่มันเสือกแต่ไม่เป็นที่เป็นอันตำรวจที่รับเรื่องก็ ไม่รู้ว่าจะรับเรื่อง มันบ้าตำรวจอย่า ไปรับเรื่อง นะครับเด็กชูสามนิ้วมึงก็ไปแจ้งความมึงแจ้งความเด็กได้ยังไงไอ้สัตว์กับเด็กมึงยังแจ้งความแต่ข้างท้ายไม่มีเจ้าทุกข์อ่ะ คือเด็กไม่ได้ด่าใครอ่ะไอ้ควาย ไอ้สัตว์ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องประชาชนเห็นไหมครับว่ามีตัวเสือกตัวเล็กตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับและเรื่อง